สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่แล้วก็น้องนีโอนะคะ พาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ คาเฟ่ม้าก้านกล้วยค่ะ คาเฟ่เด็กสไตล์มินิมอลเปิดใหม่นะคะ อยู่แถวย่านรัชดาค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ ก็ตกแต่งสไตล์อบอุ่นค่ะ ให้ความรู้สึก comfy นะคะ บรรยากาศสไตล์ครอบครัวค่ะ พ่อแม่ก็นั่งทานกาแฟชิลๆได้เลยค่ะ ปล่อยให้ลูกเล่นกันได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ
มัน
ภายในนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สอง โซนค่ะ มีโซน indoor แล้วก็โซน outdoor ค่ะ ภายในโซน indoor นะคะ ก็จะมีสไลเดอร์แล้วก็บ่อบอลขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางร้านเลยค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะว่าน้องนีโอก็จะชวนเพื่อนไปเล่นสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ
เอาเอา สะใจ
ของเล่นในร้านนะคะ ก็จะมีหลากหลายมุมค่ะ ให้เด็กๆไปเลือกเล่นตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านเพิ่มเติมกันนะคะ ส่วนโซน outdoor นะคะ ก็จะมีบ่อทราย แทมโพลีนยักษ์ แล้วก็บ้านต้นไม้ค่ะ ให้เด็กๆเพลิดเพลินกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
สนุกไหมครับ
หนุก
สนุก เล่นอะไรอยู่ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับอันเนี้ย รถนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อได้ไหม
อันชื่อได้
ชื่อว่า
ต้นอันนี้เหรอ
ใช่ ชื่อว่า
ชื่อขิ
<laughs> ตั้งชื่อให้ใหม่ละ บูอะไร บูลโดเซอร์ใช่เปล่า
โอเซอร์
เอาบูลโดเซอร์ โอ้โห ขึ้นไปบ้านต้นไม้แล้วครับ โอ้โห จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ
พิกาบูด่ะ เดี๋ยวโทบินตามขึ้นมาแล้ว
หากใครกำลังมองหาที่ปล่อยพลังให้เด็กๆนะคะ ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าสนุกมากจนนีโอไม่ยอมกลับเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ